กาแฟผมไม่มีตัวแทนแล้วตอนนี้ระบบตัวแทนผมแทบจะไม่ได้มีแล้วแหละเพราะว่า อย่างที่เห็นแหละพี่น้อง ขาย TikTok ดีกว่า ระบบตัวแทนทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ขายบอกกันยากเจ้าของเบียน สู่บ่ขายดีกว่า ขาย TikTok ในสบายใจให้ลูกค้าเขานี่ แต่ก็จะมีตัวแทนบางคนน่ารักกับมีแต่ตัวแทนบงเท่งกับหลาย เอาควางสัน ตัวแทนกวนประสาท กับหลายกวนกวนประสาทกับหลาย ตะกี้ขายของน้ำห้างประสาทในเงินน้ำห้างประสาทเป็นแสนเป็นล้านซุมือนี่ปวดดากูซุมือ ก็คือพ่อย่างคุณผ้าขายผ้าบางผ้ามีนะเนาะ เย้ยกูสบายเอาสิบล้อต่ำกับมองมึงเออ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอา ขึ้นได้ไปหอดพุ่น คือแต่สั่ง แล้วเบิ่งตะกี้ขายน้ำห้างประสัน
โอเคบอเดี๋ยวเขามาส่ง
แล้วเบิ่งตะกี้ขายน้ำห้างประสันขายของที่ว่าได้สั่งบ้านสั่งรถซื้อรถซื้อบ้านย่องห้างประสัน สู้มือนี่ว่าเขาบดี ทำนี่แต่เมียมึงหันล่ะ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะเอาเอาไปใส่นี่
ได้เอา
เออป้าเบิ้งแม่มาแต่เบิ้ง ครับแต่ลองไปมันจะไปตรงไหนแม่อ๋อนี่เหรอ
ลูกชายตัวนั้นไม่บอล นั่นตัวน้อย ที่ว่ามันมันซ้ำนี่เลยไหมครับบอล เพราะว่าเห็นไหนแล้วว่า
มาร่วมกันร่วมกินกูตะกี้ก็ได้กินนะอยู่น้ำกูจะแหละสู้นั่นน่ะ
ใช่ นะ ต้องซื้อแล้วล่ะ เมื่อวานนี้
อันนี้อันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครแต่เราพูดถึงตัวแทนบางคนที่แบบว่า
โอ้ย
เคยซื้อสินค้ากับเราเราก็ช่วยทำการตลาดเต็มที่ ลดแลกแจกแถมเต็มที่ ฉันขายเองก็ได้ค่ะ เขาบอก ฉันน่าขายเองฉันก็ได้จดเต็มๆไม่ใช่แปลงกับเธออย่าง ใครรับไม่ได้ก็ไปเลยค่ะซี่เงี้ยแก่ค่ะเชิญเลยค่ะ พระเมรุมาตรใหญ่ค่ะเชิญจุดไฟสุมให้ทันที ผู้สาวมาเด้อขี่รถมาไก่พวก นี่ฟินขับ
นี่คือ หัวข้อและสาระสำคัญ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้เว้าในไลฟ์สด กรณีที่เพิ่นขายกาแฟ และเพิ่นก็บอกว่า ต่อไปนี้ มันบ่มีระบบตัวแทนแล้ว นะครับเพราะว่าตัวแทนบางคน เฮ็ดโตบ่ดี เฮ็ดโตบ่น่ารัก นะครับเพิ่นก็ระงับ การมีตัวแทนไป นะครับ คนนะครับที่โดนระงับมีหยังก็ตามแต่นะครับก็ได้มีการโพสต์ ด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตลอดเวลา และเล่าก็เห็นนำว่าไผมีพฤติกรรมแบบไหน นะครับการที่เราผ้าค้าผ้าขายจนหลับจนรวย ก็บ่เห็นคุณค่า พ่อมือหนึ่งหมดหมดผลประโยชน์ต่อกัน ก็กลับมาแหว่งกัดเรา นี่คือสิ่งที่เล่าเว้าอยู่ในไลฟ์สดมือนั่นนะครับ และที่สำคัญ ผมได้เมืองไลฟ์สดนี่ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีคำไหนนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้บอกว่าหรือกล่าวหาใคร ว่าลอกสูตรกาแฟ ย้อนมึงได้ครับ เพราะว่าไลฟ์สดไลฟ์นี้ผมได้แคปได้ดูดไว้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ซึ่งผมบ่ได้เฮ็ดคลิปคลิปนี้เพราะว่ามันมีหลายช่องหลายเพจเพิ่นก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็ได้ไปติดตามหาเสพข้อมูลข่าวสารเอานะครับ แต่การที่มีบางกลุ่มบางก้อนหรือบางเพจตั้งหัวข้อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปกล่าวหาไผอันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าตามที่หัวข้อตั้งขึ้นนะครับ ในไลฟ์สดอันเดียวนี่แหละครับ อันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เปิดไลฟ์สดหลายนาทีมาก แต่กับบ่มีถ้อยคำไหนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ่ยว่ามีใครลอกเลียนหรือลอกสูตรกาแฟเพิ่นอยากสิบอกจังซี่ครับ สูตรกาแฟนี่มันก็เป็นของโรงงานเดียวกันแหละล่ะครับ แต่มันอยู่ที่แบรนด์ มันอยู่ที่การนำเสนอของการตลาดครับ มันไม่ใช่การลอกสูตรและผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่เคยชี้ชัดหรือบอกว่าใครเป็นคนลอกสูตรบ่มีครับ ไม่มีเลยแหละ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็รู้กันดีครับ ส่วนประเด็นไผเสียไปประเด็นที่ซื้อคือกันอันนั้นเพิ่นก็เคลียร์กันอันนั้นเพิ่นก็จัดการกันไปบวกได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เพิ่นก็ขายแบรนด์ของเพิ่นนี่มาสี่ปีแล้วครับ ที่ไปคอมเมนต์กันบอกว่าบ่เคยเห็นไลฟ์สดขายจักเทื่อก็บ่เคยเข้าเบิ่งมึงไงครับ ว่าเขาไลฟ์ขายอยู่ที่แอปไหน การขายของออนไลน์นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจะชอบไปไลฟ์สดที่แอปดำนะครับ ซึ่งมันสามารถตีตลาดได้หลายกว่าแอปฟ้าครับ ขายเองปักตะกร้า จัดการเองเบิดครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ผมได้สอบถามไปยังแหล่งข่าวหลังบ้านนะครับ และก็ให้พิจารณาเมืองไลฟ์สดนำกัน สรุปตรงกันครับ ไม่มีคำไหนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปกล่าวหาใครว่าลอกสูตรกาแฟนะครับบ่มีครับ ลงข่าวไปคนไปด่าแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เต็มเลยนะครับ เป็นอย่างคือบ่มีเหตุและผลครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับบ่ได้กล่าวหาไผนะครับ ลงข่าวไปทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้เอ่ยมาในไลฟ์นี้เลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกสร้างความเสียหายไหมครับนำความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบบ่ครับพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไลฟ์สดที่ผมเปิดตัวอย่างให้เมืองข้างต้นนะครับ นั่นเป็นแค่พอยสำคัญที่เพิ่นเว้าในไลฟ์สดนั่นนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ทักคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็เว้ากับลูกน้องเพิ่นเพิ่นก็เว้ากับบ่าวเบนซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดสด หรือเป็นพี่หนุ่มหรือหลายๆคนในทีมงานเพิ่นที่อยู่บริเวณเดียวกันที่อยู่ในหน้าร้านฟินคลับมื้อนั้น ชัดเจนครับเพิ่นบ่มีคำใดครับไปกล่าวหาว่าผู้ใดลอกสูตรกาแฟเพิ่นเพิ่นบ่เคยบอกเลยครับว่าไอ้เศร้านั้นลอกสูตรกาแฟข่อยไอ้เศร้านี่ลอกสูตรกาแฟข่อย บ่มีครับ เพิ่นยังทิ้งท้ายเพิ่นก็ขายแต่ของเพิ่น ของคนอื่นบ่ไปยุ่งเดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าเพิ่นก็ยังบอกเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ คำใดครับที่เพิ่นบอกว่าลอกสูตรกาแฟ มีไหมครับพ่อพี่น้องไปฟังมึงเนี่ย มีคำไหนไหมครับแม้กระทั่งบางเพจที่เปิดคลิปเล่าเนี่ย มีคำไหนครับที่เราบอกว่า เราไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ว่าลอกสูตรกาแฟ นะครับ ฉะนั้นแล้วผมนำเสนอในความเป็นจริงครับ ไอ้สิ่งไหนที่เพิ่นบ่ได้เว้า ก็อย่าไปกล่าวหาเพิ่นนะครับอันนี้คือคำถามนะครับ อันไหน ที่บ่ได้ออกจากปากผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็อย่าไปตั้งหัวข้อให้ทัวร์มาลงครับ นะครับ ถ้าคิดเป็นสื่อ นะครับต้องนำความเป็นจริงเอามาเว้าครับ บ่แม่นไปตั้งหัวข้อให้ทัวร์ลงครับ ไลฟ์สดนี้ผมมีตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ และแถมที่เอาไปเปิดนั่นไม่มีคำไหนสักคำนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเอ่ยหรือเพิ่นไปกล่าวหาไผว่าลอกสูตรกาแฟ นี่ผมถามแหล่งข่าวถามหลังบ้านชัดเจนนะครับให้มึงไลฟ์สดนำกันเบิดเลยให้พิจารณาไลฟ์สดตัวนั้นย้อนหลังนำกัน เขาบอกว่าบ่มีเลย ไม่มีเลยครับ ฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งครับผมชอบความเป็นจริงครับ บ่ชอบ ที่จะมานั่งเบ้าซื่อๆ นะครับฉะนั้นแล้วนำเสนอความเป็นจริงให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟังแบบนี้ล่ะครับ เอาความเป็นจริงมาเว้าครับบ่ได้มานุ่งหรือนั่งเทียนเว้า นะครับ สำหรับคลิปนี้คิดเห็นเป็นประการเช่นใดพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่ละคลิปนี้ผมก็นำเสนอประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ